ครับก็ สืบเนื่องจากเมื่อปีที่แล้วนี้มีการ ส่งเสริม สินค้าไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวหอมมะลินะครับแล้วเมื่อคราวที่แล้วที่ กลับมาประเทศไทย มีโอกาสที่จะได้ทำ หมวด ผักผลไม้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลไม้อบแห้ง นะครับ ขณะนี้นี่ก็เป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้วโดยที่ทางห้าง หรือผู้ที่เกี่ยวข้องเขาขอร้องให้ใช้แบรนด์ Queen Elephant เพื่อที่จะมา ทีแรกผมก็ทำโลโก้ไปนะมันก็ไม่ไม่ไม่ใหญ่เขาก็บอกทำแบรนด์ให้มันใหญ่ๆหน่อยสินะครับก็ เป็นที่ภูมิใจครับว่าเออแบรนด์ Queen Elephant เนี่ย จากข้าวแล้วเนี่ยเขา มาต่อยอดเป็นผลไม้ซึ่งจะมีเก้าชนิดด้วยกันที่ผมเลือกนะครับมี มะม่วงอบแห้งสับปะรดอบแห้งสตรอเบอรี่อบแห้ง ส้มแมนดาริน orange อบแห้งนะครับ รวมทั้ง star fruit ก็คือมะเฟืองนะครับทั้งหมดเก้ารายการด้วยกันซึ่งทางห้างโจวี ห้าง ที่อยู่ในเครือ เอช อี บี ได้บรรจุบรรจุเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกหลายๆห้าง สินค้าอะไรก็ตามถ้าโจวี เอช อี บี บรรจุห้างอื่นเอาหมดนะครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่กำลังมาพยายาม เพื่อที่ผลักดันจะส่งสินค้าไป จำหน่ายให้ทัน ต่อเวลาในขณะเดียวกัน เราก็ดีใจครับว่าทาง แบรนด์กัวเมสตาร์ในหมวดซอสพริกศรีราชาที่ทางห้อยฟงกำลังขาดอย่างหนัก เราสามารถชนะธุรกิจเรือนจำนะครับเป็นสินค้าแบรนด์กัวเมสตาร์ที่เข้ามาทันต่อเหตุการณ์พอดีเป็นโอกาสที่ผมโฆษณาว่าศรีราชา ซอสพริกเนี่ยมาจากประเทศไทยนะครับมีหลายคนแม้กระทั่งธุรกิจเรือนจำที่ผมทำอยู่เนี่ยเขายังไม่ทราบนะครับว่าศรีราชานี่มาจากประเทศไทยผมบอกอันนี้ของประเทศไทยครับนะครับแล้ว แบรนด์สินค้าซอสของเราที่มีชื่อเสียงโด่งดังมานานคือซอสน้ำจิ้มไก่ นะครับก็ต่อยอดมาทำให้เราเนี่ย ในวงการเรือนจำที่เซ็นสัญญาสองปีเริ่มตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมปีนี้บวกไปอีกสองปีไปสิ้นสุดปีสองหกวันที่สามสิบเมษายนนะครับซึ่ง มันก็จะมีโอกาสขยายตัวไปอีกมากเลยทีเดียวนอกเหนือจากรัฐแคลิฟอร์เนียที่เราชนะประมูลครั้งนี้มันก็จะขยายออกไปเท็กซัสมันก็จะขยายออกไปซึ่งเรือนจำในอเมริกามีทั้งหมด สองพัน แห่ง นะครับ มีนักโทษ สองล้านห้าแสน คน นะครับนี่นี่นี่คือสิ่งหนึ่ง มันก็จะต่อเนื่องไปสินค้าอื่นๆอีกนะครับในในการที่เราโปรโมทแล้วเราก็ สร้างความไว้วางใจให้กับพวกพรรคพวกกลุ่มตลาดเนี่ยเขามีอะไรเขาก็จะให้เราทำหมดนะครับเขาก็จะโยนมาอย่างล่าสุดเขาก็จะโยนมาให้ทำกาแฟไทยทำชาไทยนะครับโยนมาให้ทำพวก สินค้าสำเร็จรูปแล้วก็ ready to eat นะครับได้เลยอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้ก็เป็นความภูมิใจครับว่ามันทำให้จุดยืนอย่างเดียวก็คือจะต้องขยันนะครับต้องขยันแล้วก็ เป็นความภูมิใจว่านอกเหนือจากนำ ไปเพื่อจะให้บริษัทตัวเองเจริญรุ่งเรืองแล้วเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยประเทศชาติด้วยนะครับ